คุณเสียฝ่ายเดียวเหรอคะไม่ใช่ฝั่งฉันก็เสียคุณก็เสียถ้าสงครามมันก็ต้องเสียอยู่แล้วแล้วคุณเอาเอาเครื่องบินมาลงระเบิดอะ ผิดกฎสงครามของสากลไหมคะแล้วก็ทุกวันนี้
เดี๋ยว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  อันนี้น่ะเขาเอิ้นว่ายุคใหม่แม่นบ่นะถ้าจะรบกันนะประเทศที่เขาเจริญเขามีงบประมาณซื้ออาวุธพวกนี้เขาซื้อมาใช้ได้เขาบ่ได้ซื้อเอามาให้เด็กน้อยเบิ่งนะ เขมรบ่มีปัญญาซื้อคือเขาเลยบ่มีปัญญาเฮ็ดถ้าเป็น เขมรนะมีอาวุธคือกับทางฝั่งไทยแน่นอนว่าเขมรก็ต้องเอามาใช้คือกันนะจ๊ะนะ
แล้วก็ทุกวันนี้ เด็กคนแก่ที่อยู่ชายแดนน่ะคนน่ะปล่อยก๊าซ ที่มีพิษอะค่ะทุกคืนเลยทหาร
เดี๋ยวนะเขาบ่ได้เอิ้นก๊าซเขาเอิ้นว่าหมอกหมอกรู้จักหมอกบ่หมอกที่มีน้ำค้างลงมาณตอนกลางคืนที่มันระเหยอายมาจากนี่ อ่า ธรรมชาติเขาปล่อยออกมานะ มันบ่แม่น สารพิษ มันคือหมอก
สอบถามเขาบอกว่าเขาโดน ที่มีสารพิษ มาทุกคืนทุกคืนป่วยกันตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนะ อันนั้นนั่นเขาเอิ้นบักไข้ป่านะ ไปนอนอยู่ในภูในป่า ไปยามอยู่ในป่านะ ฮู้จักยุงลายบ่นะยุงลายโตที่เฮ็ดให้เกิดเป็นไข้ป่าในเมื่อมันกัดเข้าไปนะกับร่างกายของเขา มันก็เลยให้เขามีไข้ป่า สติดึงก่อน <laughs> ดึงมาก่อนนะ
ทำหรอคะสาบานไหมค่ะดิฉันอยากจะไปชวนคนไทยที่บอกว่ากัมพูชาเริ่มก่อนกัมพูชาไม่อยากสงบไปยุไปไปพยายามจะ ทำให้เกิดสงคราม สาบาน
ไทยเขาบ่ได้อยากรบนะ เพราะถ้าเกิดมีการสูญเสียไปไทยจะมีความโศกเศร้าหลายก่อนคนอื่นอีกนะ ตั้งแต่ยุคตะกี้ไทยทุกคนเขาก็บ่ได้เกิดทันหรอกนะ จนมายุคปัจจุบันในเมื่อมันมาเจอสงครามเหมือนเมื่อไทยเขาเห็นนะประชาชนของประเทศพวกเขาหันมีการสูญเสียไทยก็ให้มีความโศกเศร้ากันทั้งพื้นแผ่นดินได้นะ เห็นบ่ในเมื่อพวกเขาพบร่างคนน่ะที่แม่อุ้มลูกเสียชีวิตอยู่นั่นเขาแฮ่งโศกเศร้าหลายเขาแฮ่งโศกเศร้ากันทั้งประเทศแฮ่งมีทหารของมีการสูญเสียเกิดขึ้นเขาแฮ่งมีความโศกเศร้านะบ่มีไผดีใจดอกนะยังงึก
บานกันไหมสาบานกันให้ตายไปข้างหนึ่งอะ ตายทั้งตระกูลเจ็ดชั่วโคตรไหมคะดิฉันดิฉันยอมค่ะ
เอาครอบครัวญาติตระกูลน้องรถนะไปสาบงสาบานนะเอาเป็นหลักประกันนะว่า ทางฝั่งเขมรบ่ได้ต้องการไปสิบ่ได้ต้องการสงครามสิเอาพวกเขาเป็นหลักประกันเด้อเอาตระกูลน้องนั่นแหละนะบ่ก็ไปเอาตระกูลบุญเส้นก็ได้นะ ເອົາ ຖ້ານ້ອງບອກວ່າຍອມນະ ເອົາໄປນະ ໄປສະບົງສາບານນະ ໃຫ້ມັນແລ້ວໄປໂລດນະ
ฝ่ายเริ่มก่อนเพราะว่าเราไม่อยากจะเริ่มอะไรทั้งสิ้นเราอยากให้จบแต่ฝั่งคุณไม่จบ
ไทยเขาอยากจบแล้วบ่เห็นบอกเขากำลังสร้างกำแพงขึ้นหนนะเขากำลังก่อสร้างนี่นะ ฮั้วลวดหนามขึ้นหันไทยเขาอยากจบได้ ถ้าเกิดบ่อยากจบเขาปะป่วยไปแล้วนะแต่นี่เขาอยากจบตัดปัญหาไปแล้วนะ
พิการแก่ตัวน้อยๆตัวเล็กๆจนๆทั้งนั้น คุณบอก
แล้วพวกเขาเกี่ยวอย่างกับไทยล่ะบัดนี้ <laughs> แล้วพวกเขามีความยุ่งเกี่ยวอย่างกับไทยล่ะ เขาเป็นคนเขมรบ่แม่นตินะเขาจะไปเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับไทยได้จังใดอู้
บอกว่าเป็นที่ดินของคุณแต่ว่าทำไมทำไมมีบ้านของประชาชนอยู่เหรอคะ คุณคิดว่าคนไทยจะใจดีให้คนกัมพูชาอยู่เหรอคะแค่
ไปเบิ่งประวัติศาสตร์เก่าๆตอนสมัยเขมรแดงเขา หนีจากสงครามมาหนีฮ้อนมาพึ่งเย็นนะพอสงครามเบิดแล้วสงบแล้วเขาบ่ยอมกลับนะ พอในเมื่อบ่ยอมกลับกะ ตอนยุคปัจจุบันก็ต้องทึกไล่กลับเด้อนะ
คุณคิดว่าคนไทยจะใจดีให้คนกัมพูชาอยู่เหรอคะแค่เดินเข้าไปไม่มีพาสปอร์ตไม่มีอะไรเขาก็จับแล้วค่ะ
เขาจะเอาไปหาพ่อยังล่ะนะ ในเมื่อเป็นต่างด้าวเข้ามาเขาต้องจับติจ้ะนะ เขาไม่ได้เป็นประเทศเรื่องเดียวกัน เขาคนละประเทศ สาว คนละประเทศหู้จักบ่นะในเมื่อเจ้าอยากจะเข้ามาประเทศเขาเจ้าต้องมีพาสปอร์ตได้นะ เจ้าถือสัญชาติอื่นเป็นคนสัญชาติอื่นจะเข้าประเทศใดนะเจ้าก็ต้องมีพาสปอร์ตเข้าไว้ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเกิดเข้าบ่ถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าก็จะถูกจับนะ
ดิฉันเคยอยู่ชายแดนมาก่อนฉันรู้สันดานของทหารดี ยิ่งสันยิ่งทหารไทยนะเขาไม่ได้จะใจดีแบบว่าเออมาอยู่เถอะมาอยู่เถอะเดินเข้าไปแค่ไม่รู้อินโดนีเซียเขาก็จับแล้วค่ะ
เออเนาะ <gasps> ไผจะเป็นบ้าใจดีให้ต่างด้าวเขามาอยู่ในประเทศตัวเองแล้วมาสร้างความวุ่นวายในประเทศตัวเองโง่ติบ่ <laughs> เขาก็ต้องให้ตามหน้าที่ติล่ะนะ ในเมื่อเจ้าเข้ามาเมืองมาผิดกฎหมายเจ้าก็ต้องถึงในประเทศครับเจ้าก็ต้องถึกจับเป็นธรรมดาเนาะเขาก็ต้องให้ตามหน้าที่นะ และอยากเข้าไปหาประเทศเขาเนี่ยอยากเข้าไปเพื่อ มีอย่างอยากเข้าไป คือไปอยู่ประเทศตัวเองล่ะ ถ้าเกิดว่าบ่อยาก ถึกจงถึกจับ
คุณ คุณกล้าสาบานไหมล่ะ แล้วคุณตายอยู่ฝั่งฝ่ายเดียวเหรอคะ คุณสาบานไม่ให้ทหารมาสาบานไม่ว่าไม่ได้ปล่อยก๊าซพิษทุกคืนเนี่ยทุกวันนี้ยังปล่อยเลย
เฮ้ออาศัยแต่อยากแต่สาบงสาบานไปไปลากคนเง่ามาสาบานมาแล้วซะจะได้จบจบจนเรื่องนะไทยจะได้บ่มีโตก่อกวนจะไทยจะได้มีแต่ความสงบสุขไปนะจ๊ะ
สาบานไม่ให้ทหารมาสาบานไม่ว่าไม่ได้ปล่อยก๊าซพิษทุกคืนเนี่ยทุกวันนี้ยังปล่อยเลย แล้ว
สงสัยบ่ได้เข้าโรงเรียนนะสงสัยบ่เคยเห็นหมอกนะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่ปานนี้บ่เคยเห็นหมอกลงบ่เคยเห็นน้ำค้างลงนะบ่เคยได้สัมผัสน้ำค้างบ่โอ้ยนะ เหม็น
แล้วเอาเอาอะไรอะเครื่องบินที่คุณมีอะเอามาลงระเบิดเนี่ยคนตายไปเท่าไหร่เสียหายไปเท่าไหร่ คุณกล้าพูดไหมว่าคุณไม่ได้ทำอะถ้ามันเกิดสงครามมันก็ต้องยิงไปยิงมาอยู่แล้ว แต่คุณยอมรับ
เขาก็เอิ้นว่าสงครามกันยังว่าเขาก็เอิ้นว่าสงครามนะ เขามีหยังออกมาเขาก็ต้องออกออกมาลบตัวว่าเพราะตอนที่เขาซื้อมาเขาซื้อมาเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินประชาธิปไตยของพวกเขา พวกเขาก็ต้องเอาออกมาใช้ในช่วงเวลาที่จำเป็นตัวว่านะบ่มีปัญญาซื้อคือเขามาเก็บไว้แล้วมีแต่ปัญญาตินั่นตินี่ติไปเบิดทุกบ้องนะ
เลย แล้วเอาเอาอะไรอะเครื่องบินที่คุณมีอะเอามาลงระเบิดเนี่ยคนตายไปเท่าไหร่เสียหายไปเท่าไหร่ คุณกล้าพูดไหมว่าคุณไม่ได้ทำอะ
แม่นนะเขาต้องตอบโต้กลับอยู่แล้วในเมื่อพวกเจ้าใส่ M นะ ยี่สิบเอ็ดเข้ามาเจาะในประเทศเขาปานนั้นเนาะถ้าเกิดบ่ใส่ เอ็ม ยี่สิบเจ็ดนะเขาก็บ่ได้เอาออกมาหรอกอันเพนกงเพนกินหั่นน่ะเป็นจังไดรสชาติได้สัมผัสเป็นประเทศแรกที่ได้สัมผัสม่วนบ่ม่วนกรุบแม่นบ่
แต่คุณยอมรับบ้างไหม ตัวเองโดนกระทำแต่ว่าดูถูกคนอื่นมากมาก
มีไผไปดูถูกดอกนะไทยเขาอาจจะเว้าความจริงเกินไปหรือตามใจเมนนะเมนก็เลยออกมาดิ้นกันง่ายง่ายนะเฮ้อนะสิแหละนะเมนเอ้ยนะเมนควรจะอ่านหนังสือได้หลายเมนก็น่าจะมีความรู้นะนะนะเอาเอาผู้งามให้อภัยแล้วเนาะ สบายตอนท้ายคลิปเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวเลยก็อยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเด้อเนาะอันน่ะสาวเมนบ่พอใจออกมาเล่นอย่างใหญ่เลยเนาะ <laughs> เออบ่ฮู้จักว่าหมอกตอนเช้านะมาตีกันอยากใส่ดาบมาตีหมดยุคใส่ดาบแล้วเนาะ <laughs> ทุกมื้อนี้เขามีอาวุธที่ทันสมัยเขาต้องเอาออกมาใส่เนาะไผจะเอามาอันเก็บไว้ให้เด็กน้อยเบิ่งซื่อๆ